เรื่องสิบเรื่องของ คนที่จะเป็นไปเพื่อ สิ้นอาสวะกิเลสหรือคนที่สิ้นอาสวะกิเลสแล้วเนี่ย เขาจะมีลักษณะที่สังเกตได้ ก็คือ จะมีลักษณะ เป็นที่ปรากฏเลยก็คือ ลักษณะที่เป็นการคุยกันก็ดี หรือว่าวิถีชีวิตในการเป็นอยู่ก็ดี หรือว่าพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกก็ดีก็จะมีลักษณะเด่นที่สังเกตได้ ซึ่ง เรื่อง ตรงนี้จะมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกัน เป็นข้อสังเกตที่ ที่จะเห็นได้และวิถีชีวิตก็จะเห็นได้ หนึ่งก็คือมักน้อย ไม่ได้มักใหญ่ มักใหญ่ไฟสูง จะไม่เห็นก็คือจะมีความมักน้อย แล้วก็สันโดษ การสันโดษเนี่ยก็คือ ยินดีตามที่มี พอใจสิ่งที่มียินดี สิ่งที่ได้ เรียกว่าตรงนี้เป็นข้อที่สังเกตได้ และก็ลักษณะวิถีชีวิตก็คือชอบอยู่ในที่สงัด ก็คือแม้จะอยู่ในที่ ที่ที่ชุมชนนะแต่จิตใจเขา มีความสงบ ก็เรียกว่าอะไร แม้ภายนอกจะเคลื่อนไหวนะแต่ภายในสงบนิ่ง และก็ จะไม่ชอบคลุกคลี ด้วยหมู่คณะ จะอยู่ อยู่แบบ เป็นเขาเรียกว่ากายวิเวก มีกายที่ หลีกออกจากหมู่คณะ เมื่อมีกายวิเวกก็จะมีจิตตวิเวกและอุปธิวิเวกตามมา และก็ ปรารภความเพียร ปรารภความเพียรเนี่ยก็คือ คือสิ่งใดที่ไม่ดีก็จะละ สิ่งใดดีก็จะทำ สิ่งที่ไม่ดีก็ เอาออก สิ่งที่ยังไม่มีก็ ซึ่งเป็นสิ่งดีงามก็ทำให้มันเกิดมี และพูดเรื่องศีล วิถีชีวิตก็คือจะข้อวัด คือ ใจ รักษากายวาจา ปกตินี่แหละ สมาธิก็คือมีจิตมั่น มีภาวะที่จิตตั้งมั่น ปัญญาก็คือ การ รู้รูปและนาม รู้ เรียกว่า มีสติเป็นเครื่องระลึก มีญาณเป็นเครื่องรู้ รู้ ว่า สิ่งเนี้ยมัน มันเกิดขึ้น แล้วมันสิ่งนี้มันก็ดับไป มีปัญญาใน ด้านนี้ ด้านกาย ด้าน เวทนา เกี่ยวกับความรู้สึก ด้าน จิต การคิดปรุงแต่ง และก็ ด้านหลักธรรม ที่ผุดขึ้น อาจจะเป็น กามราคะ ที่เกิดขึ้น หรือว่าการคิดพยาบาทเบียดเบียนที่ผุดขึ้นในใจอย่างเงี้ย ก็พิจารณาเห็นว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับ วิมุตติก็คือจิตเมื่อเราพิจารณาอย่างนี้มันก็ ก็เรียกว่าจะ เบื่อหน่าย กระบวนการที่ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่สามอย่างก็คือเบื่อหน่าย โดยส่วนเดียวแล้วก็คลายกำหนัด แล้วก็กระบวนการเนี่ยเมื่อคลายกำหนัดแล้ว เพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อ ตรัสรู้และเพื่อนิพพานเนี่ยมันก็จะตามมา ก็คือกระบวนการของเส้นทางในการจิตขึ้นสู่กระแสแล้ว ก็ข้อสุดท้ายก็คือวิมุตติญาณทัศนะก็คือ ญาณที่รู้ที่รู้และเห็น จิตที่หลุดพ้น ก็คือหลุดพ้นจาก ก็คือมรรคและผลนั่นแหละ คือบางคนเนี่ย เมื่อพิจารณา แล้วก็จะต้องมี ปัญจเวกขณญาณนะพิจารณาตรงนี้ด้วย ซึ่งวิมุตติเนี่ย ก็คือจิตที่หลุดพ้น จาก เกี่ยวกับมรรคสี่และผลสี่นะ และก็สำหรับคนที่เป็นอนาคามีแต่ยังไม่ถึง อรหันต์ก็จะต้องพิจารณาว่ากิเลสที่ละได้แล้วกิเลสที่ยังละไม่ได้ ก็ใช้พิจารณาอย่างเงี้ย นี่ก็คือข้อที่ ที่ที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนที่ จิตที่ ปล่อยวาง ลักษณะจิตที่ปล่อยวางก็จะมีลักษณะ ดังที่เห็นก็คือจะพูดก็พูดเรื่อง การ สันโดษ การ สงบ ซึ่งการสันโดษก็ดี การสงบก็ดี การมักน้อยซึ่งเป็นข้อแรก การมักน้อย การ สันโดษ การสงบ การไม่คลุกคลีด้วยโมคณา การที่ ปรารภความเพียร พูดเรื่องศีล พูดเรื่องสมาธิ พูดเรื่องปัญญา พูดเรื่องวิมุตติ และพูดเรื่องวิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งลักษณะที่ก่อเกี่ยวก็คือเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อ ดับ เพื่อ สงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพาน มีทั้งหมดเจ็ดเพื่อนะ เพื่อเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวนี่เป็นข้อหนึ่ง เพื่อคลายกำหนัดนี่เป็นข้อสอง เพื่อดับเป็นข้อสาม เพื่อสงบสงับเป็นข้อสี่ เพื่อรู้ยิ่งเป็นข้อห้า เพื่อตรัสรู้เป็นข้อหก และเพื่อนิพพานเป็นข้อเจ็ด ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดเพื่อ นี่คือวิถีชีวิตที่ ดำรงชีวิตและสังเกตได้ของคนที่ จะ ขึ้นสู่กระแส แห่งธรรม หรือว่ากระแสแห่งการหยุดการเวียนว่ายตายเกิด